แล้วฉันก็ได้รถแล้ว มันน่าจะเป็นคันที่สวยที่สุดแน่ๆเลย Happy Easter กิจกรรมหาไข่สำหรับ map Brookhaven หาไข่แลกรถ มาท่านผู้ชม ผมจะได้คันสุดท้ายแล้ว Easy Medium Hard นี่ผมพาทำไปเรียบร้อยนะ ต่อไประดับสุดท้ายก็คือระดับ Extreme Extreme น่าจะ 30-40 เลยนะ เท่าไหร่วะ เท่าไหร่ 35 ฟอง โอเคแล้วก่อนจะไปหาไข่ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 900 ไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะถ้าใครกดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปหาให้ครบเลยแล้วกัน ไม่รู้น่าจะครบหรือเปล่านะก็ โอ้โห ถือว่าเป็นคันสุดท้ายของเราแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาไปหาเริ่มจากตรงไหนก่อนดีวะ เอ้ยพวกแกทำอะไรกันเนี่ย มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองมา survey หาดูแถวโรงพยาบาลก่อนแล้วกัน มั่วนะไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้วะมีไว้แถวเนี้ย เฮ้ย โอ้โหอยู่นี่เลยเหรอ ขึ้นไปเอาไงวะเนี่ย สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องเตรียมมาในคลิปนี้เลยนะท่านผู้ชมก็คือน่าจะที่นอนกับบันไดนะ โอ้ my god บันไดไปเลย เออ นี่ไง มาท่านผู้ชม เก็บใบที่หนึ่งของเรา <laughs> กว่าจะครบ เพิ่งใบแรก มีอีกป่ะ ตรงเนี้ยเฮ้ยในห้องเอ็กซเรย์มีป่ะใบที่สอง โอเค โอเค มีอีกป่ะ ไม่น่ามีแล้วมั้งสองใบ โอ้โหรถกระต่ายเต็มเมืองเลยเป็นกำอยู่แถวไหนมีอีก อยู่ในคุกมีหรือเปล่า อันแน่ไม่มี ตรงนี้ เฮ้ย อยู่ตรงนี้มีป่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เก็บไปซะสามแล้ว ในห้องขังมีป่ะวะ ไม่น่ามีนะ ไม่เห็น ห้องนี้ เฮ้ย ห้องนี้มี สี่แล้ว สี่ฟองแล้วฉันได้สี่แล้ว เหล็กตั้งเยอะ ไปไหนอีก อยู่ตรงนี้มีปะ ด้านล่างของเราเนี่ย สถานีรถไฟใต้ดิน ฮัลโหล มีไหม มีไหม นี่ไงมีนะท่านผู้ชมทะลุนี่เข้ามาเลยนี่ แล้วก็จะเจอ ห้าแล้ว ฉันได้ห้าฟองแล้ว ที่เหลืออยู่ไหนกันหมด ไม่มี ไม่รู้ ไม่มี มาดูที่ลับแถวนี้มีป่าวะ มีเปล่า โคตรมืดเลย นี่ท่านผู้ชมตรงนี้มันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า มันจะมีที่ลับที่หนึ่งเป็นแง่งๆออกไปนะ นอนไปดิ โอ้ผมนอนตรงไข่เลยนะ เนี่ยหกแล้ว โอ้โห นอนตรงไข่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยท่านผู้ชมเอาถุงนอนสอดตรงนี้เข้ามาเออใช่ไหมมันจะทะลุ เออ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เรืออยู่ไหนหมดวะเนี่ย อยู่ไหนเอ่ยออกมามอบตัวซะโดยดี ไม่งั้น ฉันจะเอาแกมาต้มมาทอดกินไม่ใช่ละเอ้ยเมืองนี้ เอ้ยรถคันนี้โคตรเท่เลยวะ มีป่ะแถวเนี้ย อันแน่มีหรือเปล่า เอ้ยอยู่ตรงนี้มีป่ะท่านผู้ชมวะเนี่ยตรงแคชเชียร์เนี่ย โอเค7แล้ว ต่อมาอยู่ไหนบอกข้ามาซะโดยดี อยู่ไหนวะอยู่แถวนี้มีปะ อยู่แถวนี้มีปะในรังในอะไรมีปะ ไม่รู้ ในรังมีปะ แน่เฮ้ยมันจะเห็นขอบฟ้าๆปะ เฮ้ยได้เฉย โอ้โหอยู่ไหนวันนี้นะผู้ชม8แล้ว ใบที่9อยู่แถวเฮ้ย ไม่รู้เฮ้ยอะไรไม่รู้ เฮ้ยตรงนี้มีเปล่าแน่ตรงต้นไม้ตรงเนี้ยนี่ไงมีไว้ตรงเนี้ย ว่าแต่ผมจะขึ้นไปไงเนี่ย เอาบันไดขึ้นไปเนี่ย เฮ้ยสวัสดีแก ปีนขึ้นนี่ โอ้โห บันไดไม่ขึ้น วางบันไดใหม่ นี่ไง เจอแล้ว9แล้ว ต่อไป10อยู่ไหนมาเยี่ยมสระน้ำแป๊บหนึ่งดิ เอ้ยในสระน้ำมี10แล้วต่อไป11อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยหน่วยสวัสด์ แกมาทำอะไรอยู่นี่นะร้านไอศกรีมมีเปล่า ไอศกรีมมีไหม มีไหมวะ <laughs> ไม่รู้ ไม่มี ร้านเกม โอ้โหร้านเกมอันเรื่องๆนี้ไข่ใช่ปะ ใช่ไหม เอ้าลงไปเก็บไม่ได้อะ เก็บไม่ได้อะ ไม่ใช่ไข่เหรอ ท่านผู้ชมเอ้ามาขี่มอเตอร์ไซค์อะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชมผมเก็บไม่ได้ มันใช่ปะเนี่ย ผมลองลดขนาดตัวละครเนี่ย ใช่ไข่ปะ เอาใช่เฉย เอาตัวละครใหญ่ๆมันเข้าไม่ได้เหรอโอ้โหเวรกรรมเข้าไม่ได้ต้องขยายต้องย่อให้มันเล็กลงนะ ร้านเสริมสวยมีเปล่า มีเปล่าฮันแน่ซ่อนไว้นี่โอเค12เอ้ยเราจะครึ่งทางแล้วนี่บ่าโอ้โหรถกระต่ายเต็มเมืองเลย อยู่ตรงไหนบอกข้ามาสะดุดีโอ้โห12แล้ว แถวคาแคร์ล้างรถมีปะวะ เฮ้ยมีเฉย1ฟอง13แล้วท่านผู้ชม ที่ผมแวะมาแถวนี้ก่อนมีปะว่าใต้สะพานแถวนี้ผมไม่เคยเห็นใครมาเลยนะไม่ค่อยเห็นคนมาเว้ยเอ๊ะแต่มีเว้ย นี่ไงแถวนี้นะดูดีๆนะ โอเค เราจะไปหาซอกภูเขาดีป่าวะท่านผู้ชมมา ไหนๆเราก็มา14ฟองแล้ว เราจะได้รถสุดเท่ไปครอบครอง ไม่รู้ว่าอีกฟองมันอยู่ไหนนะ แถวนี้เปล่าบอกข้ามาซะโดยดี มีปะวะแถวเนี้ย เฮ้ยเหมือนจะเจอว่ะ อยู่แถวจุดบ้านที่35หรือเปล่าวะเขาเรียกจุดที่เท่าไหร่ตรงเนี้ยตรงเนินเขาเนี่ย มีบ้านอยู่หลังเดียวนะตรงเนี้ยโคตรไกลเลยผมต้องหาไฟฉายมาส่องแล้วแหละ มันดึกแล้ว มันเริ่มจะค่ำแล้ว ตากล้อง เอามันถ่ายไม่ได้อะบนเนี้ย จะมากอดกล้องทำไมวะเนี่ยเฮ้ยบนหลังคา auto shop มีว่ะ อันแน่อันแน่แกมาซ่อนอยู่นี่นี่เอง เก็บไปซะโดยดีโอเค ตรงนี้นะ ต่อมาก็อะไรไม่รู้ อยู่ไหนวะ มันจะค่ำแล้วเนี่ยพวกแก เปิดไฟฉายด้วยแล้วกันจะได้แบบสว่าง อยู่ในฟู้ดมาร์ทมีปะวะ เปิด24ชั่วโมงนี่ เอ้ยมีเฉยตรงแคชเชียร์นี่นะนี่เธอแคชเชียร์ โอเคต่อมา ผมจะมาดูในตรงนี้แล้วกันสตูดิโอของเรา แกมาซ่อนอยู่นี่หรอไม่มี มีปะเฮ้ยอยู่นี่เว้ยหลังเวทีโอเค18แล้ว โอ้จะครบแล้วท่านผู้ชม อยู่ไหนอีก ขี้เกียจหาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วได้ไหมวะ <laughs> เอ้ยสวัสดีแกมาทำอะไรอยู่นี่ อ้าวเฮ้ยเจอแล้วฉันเจอแล้วใบที่19ฉัน ถึงปะเนี่ยเออเจ็ดได้แล้ว โอเค โอ้โหก็จะครบ เวรกรรมเก็บบันไดไปด้วยมีที่ไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมกว่าจะครบเท่าไหร่วะ35 <laughs> ขอทวนอีกรอบเดี๋ยวมันลืม35แถวนี้มีปะใต้แคชเชียร์อย่างเงี้ย เฮ้ยมีเว้ย เนี่ยธนาคารเก็บเป็นซะ20แล้ว20แล้ว21อยู่ไหนเอ่ยบอกฉันมาอยู่นี่มีปะ เอ้ยเดี๋ยวเห็นเว้ย21โอเค ต่อมา อยู่ไหนแก มีมาให้แถวนี้22อยู่ตรงไหนเอ่ยทำไมมันหายากวะ ผมสงสัยตรงนี้ว่าท่านผู้ชมมันจะมีปะวะ เนี่ยมันจะมีอะไรลับๆอยู่ตรงเนี้ยลองนอนไปดูดิ เอ้ยมีเว้ย22เราออกไงวะเนี่ย <laughs> warp ดีกว่า warp เป็นไหนไม่รู้22แล้วนะ23อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน23อยู่นี่หรือเปล่า เฮ้ยอยู่ตรงกล่องนี่เว้ยท่านผู้ชมดูดิ เห็นปะ เนี่ย23เรา โอ้โหแล้ว24อยู่ไหน <laughs> เมื่อไหรจะเจอ24อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนพวกแกเจอหรือยัง ไปไหนดีปะ ที่ผมบอกว่ามามันจุด31นี่หว่าท่านผู้ชม นี่ตรงเนี้ยที่ผมมาเก็บไข่ตรงมันจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย มันไม่ใช่35นะขออภัย ไม่รู้ผมจะพาไปไหนตอนเนี้ยผมจะพาออกทะเลหรือเปล่าวะ มันไม่น่าเอาไปไว้ทะเลนะท่านผู้ชมผู้พัฒนาเขาไม่น่าใจร้ายขนาดนั้นหรือเปล่า <laughs> เอาไปไว้กลางทะเลเงี้ยเอ้าผมพูดเล่นเจอเฉย24แล้ว อยู่ในบ้านมิสเตอร์ Brookhaven มีหรือเปล่าวะ มีไหมแถวนี้ ไม่รู้ ไม่น่ามีนะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นแสดงว่าไม่มีนะ <laughs> เรายังไม่หาตรงนี้เว้ย ตอนนี้ก็เช้าแล้ว แถวทะเลนี่มีปะวะ ในถ้ำเว้ยท่านผู้ชมวะ เรายังไม่ได้ไปดูเลย มีหรือเปล่า มีหรือเปล่านี่นะเข้ามาตามผมเลย มีถ้ำลับอยู่เว้ยตรงไหนวะถ้ำลับ ระบบเปิดอัตโนมัติเป็นไง โคตรเจ๋งนี่ไงมีเฉย โอเค ได้แล้ว ออกจากถ้ำมาแล้วแป๊บนึง อยู่ในบ้านแคมป์นี่มีปะวะ บ้านแคมป์ในตำนาน ต้องถือไว้ฉายด้วยนะ มันมืดมันมืดเนี่ยขึ้นไปตรงเนี้ยจะมีห้องลับ โอ้นี่ไง ขึ้นไปนี่ไงมี เก็บไปซ้าย26แล้ว โอ้ อีกตั้งเยอะ อีกเท่าไหร่ น่าจะเยอะน่าดูนะ อีก9ฟองเอง ไอ้กำแพงตรงนี้มันเพิ่งมาสร้างหรือไงผมเพิ่งเห็นมาเนี่ย มีป่ะแถวต้นสนอะไรแถวนี้มีป่ะ มีป่ะมีป่ะ ไอ้นี่ไงมีไป เจอแล้ว เก็บไป27แล้วโอเค8 9 30 31 32ใกล้แล้วใกล้ครบแล้วหาข้ามวันข้ามคืนในเกมกันเลยทีเดียว โอ้ ถือไปใช้ละคำแหละ อยู่แถวไหนอีกในโรงเรียนมีปะวะวู้รถใครเนี่ยโคตรเท่เลย โอเคท่านผู้ชม แถวพุ่มไม้กระถางต้นไม้อะไรมีปะ แน่ซ่อนไว้นี่หรือเปล่าฮันแน่ไม่มี เวรกรรมละ ไม่มีจริงเหรอ โอ้โหเจอแล้วท่านผู้ชมดูดิ นี่นะ แถวนี้นะโอเค ปราบเขาให้ใช่เฉย28แล้ว หู อีกเยอะมากเลย แถวนี้โอ้โหมันเอามาซ่อนไว้ตรงนี้ ผมเจอแล้ว ขึ้นไปเอายังไงก่อน ต้องหาบันไดมาแล้ว แล้วก็กระโดดขึ้นไป ยังไงเก็บแล้ว29โอ้ฉันจะครบแล้วจะตายแล้ว แต่ก็น่าจะครบแหละ หรือเปล่า หรือเปล่า เฮ้ยมันจะเจอโหมันกลมกลืนกันเกินนึกว่าผลไม้แถวๆที่แคมปิ้งข้างโรงเรียนนะท่านผู้ชม30แล้วอีก5อันเว้ยเอาดิ ยานา5ลูกมันจะอยู่ไหนวะอยู่บนภูเขาเปล่าวะ ต้นไม้ยักษ์มีปะ อันแน่เอาซ่อนไว้แถวนี้เหรอ โอ้โหมันสูงเหลือเกินภูเขาท่านผู้ชมภูเขาหิมะนะ อยู่ไหนเอ่ย แถวนี้มีปะ อู้ต้นสนใหญ่มากมีปะ มีปะมีปะ มีไหมไม่มี มีไหมไม่มี เดินมาอย่างไกลเลยเนี่ยตอนนี้ มีปะแถวนี้30โอ้โหอยู่นี่ท่านผู้ชม อยู่ตรงต้นสนยักษ์ผมเห็นแล้ว ดูดิ ผู้ชมเห็นปะ นี่นะวิวนี่เลย จำ location ดีๆแล้วเดินตรงมาตรงนี้ นี่มันก็จะเจอกับ ไข่อยู่ไหนวะ นี่เข้ามาโอ้โหโคตรไกล31แล้ว โอ้ my god อีก4เท่านั้นเอง เราลองไปเช็คตามเกาะดีป่ะวะมันมีป่ะวะ แถวเกาะ spawn บ้านเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้ใครมา spawn บ้านอยู่เปล่าไม่รู้ มีบ้านคนด้วยนะ มีป่ะวะ รอบนอก ไม่มีเฉยอยู่จุด35ท่านผู้ชมนี่อยู่เกาะตรงเนี้ยเนี่ย ขออนุญาตเข้าบ้านแกก่อนต่อไปเราไปดูเกาะที่36มีปะ มีปะมีปะมีปะ ท่านผู้ชมผมเจอแล้วอันนี้จุดที่36นะไม่ใช่37นะ เนี่ย36โอเค เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่นี่เอง โอ้โหมาซ่อนอยู่ที่แรกผมไม่เจอได้ไงวะ เก็บได้ปะเนี่ย เฮ้ยโอเค อีก2อันอยู่ไหนวะ ว่าไปไหนดีพวกแก ผมยังไม่เคยมาดูใต้เรือตรงนี้เลยท่านผู้ชม นี่ใต้เรือตรงเนี้ย มันจะมีห้องลับอยู่เว้ย นี่เจอโอเค โอ้โหอันสุดท้ายผมรู้แล้วอยู่ไหนท่านผู้ชมอยู่ในคอกม้า หาตั้งนานนี่ไงโอเคครบแล้วแล้วฉันก็ได้รถแล้วมันน่าจะเป็นคันที่สวยที่สุดแน่ๆเลยหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมวะน่าจะใช่แหละมาเดี๋ยวเราจะมาดูรถกันว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง นี่ท่านผู้ชมโอ้โห เฮ้ยมีเทอร์โบด้วยเว้ยโคตรเท่เลยแล้วกดตรงนี้จะเป็นอะไร นี่มีโลโก้ Roblox ด้วยโคตรเจ๋งอ่ะดูดิเอ้ยเอาดีเอาดีฉันได้แล้วคันสุดท้ายโคตรแจ่มเลย นั่งได้หลายคนนะเนี่ยคันนี้4 คนเว้ย6ดิ นั่งได้6ที่นั่งเลยนะโอ้ my god โคตรเท่โคตรเท่โคตรอันตรายมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถคันที่ใหญ่ดีนะท่านผู้ชมถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะลองมาหากันให้มันนั่งตรงนี้ได้ด้วยเว้ยโคตรเท่มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ถือว่าหานานมากเลยนะถ้าใครอยากได้ก็มาหาตามผมเลยโอเคแล้วก็จะได้ใช้เวลาหน่อยนิดนึงโอเคใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยไปแล้วครับผมบ๊ายบาย